สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ G Review ที เอช Channel นะครับ และคุณก็อยู่กับผมมิ้ง G Review นะครับ และวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม FinalFantasy เจ็ด Remake นะครับ ใน part ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ หลังจากที่พวกเรานะครับได้ไต่จากตึกร้างนะครับขึ้นมาที่เพจของเขต เจ็ด แล้วนะครับ เพื่อเข้าไปสู่ตึกของชิระนั่นเองครับ และตอนนี้นะครับพวกเราก็จะแอบลอบเข้าไปด้วยการเกาะรถขนส่งของชิระเข้าไปนั่นเองครับโดย
Rear entrance. We'll get inside via the parking garage.
แผนการนี้นะครับเป็นความคิดของคลาวครับ
That's a Shinra truck, isn't it?
Come on.
และเมื่อเข้ามาถึงด้านในด่านตรวจแล้วนะครับ แบเรตนะครับดันล้มนะครับจากรถนะครับที่เคลื่อนตัวครับทำให้เรานะครับต้องต่อสู้กับทหารที่อยู่บริเวณกาดตรงนั้นนั่นเองครับ
Where'd you come from?
หลังจากที่พวกเราจัดการกาดพวกนั้นได้เรียบร้อยแล้วนะครับ พวกเรานะครับก็เข้ามาในตึกชินระด้วยการเข้ามาจากทางด้านจอดรถนะครับ โดยคราวนะครับจะบอกให้พวกเรานะครับไปที่ Research Area ครับ
Anything from the research facility.
เพราะว่าคิด ว่าเอรินะครับน่าจะอยู่ที่นั่นครับ
That the animal science
เพราะว่าน่าจะถูกจับตัวไปทดลองนะครับ แต่ว่าไอ้ Research Area เนี่ยมันอยู่ในชั้นที่สูงแน่ๆครับของตึกชินระนะครับ
Upper floors. Maybe near the top. That's where you are.
จากนั้นนะครับเรานะครับก็จะทำการเดินสำรวจชั้นบริเวณด้านล่างนะครับของตึกชินระครับ และเมื่อสำรวจเสร็จแล้วนะครับก็จะพบว่าประตูเนี่ยมันถูกล็อกครับต้องใช้คีย์การ์ดนะครับ โดยคราวเนี่ยจะสังเกตเห็นนะครับว่าคีย์การ์ดเนี่ยอยู่ในห้อง reception นะครับอยู่ตรงกลางเลยครับ แต่ตัว reception นะครับมีระบบป้องกันความปลอดภัยอยู่นะครับ โดยทีฟ้านะครับก็จะ เสนอไอเดียครับ
Go up and over, maybe? Look. Pretty sure we could reach it if we hop across the
โดยทำการ โหนโคมไปนะครับ แต่เธอนะครับดันพลาดตกลงมาครับ
Tifa!
Oh shit! Tifa!
Are you okay?
ทำให้เธอนะครับต้องพยายามนะครับปีนขึ้นมาครับแล้วก็โหนตัวไปอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อเข้าไปเอาคีย์การ์ดครับที่ reception นะครับเมื่อเข้ามาได้แล้วนะครับทีฟ้านะครับก็จะทำการปลดระบบรักษาความปลอดภัยครับแต่อยู่ดีๆครับระบบนะครับก็ดันปิดเองครับ
Ah. I might be able to disable security from here. Huh?
Hot damn, girl.
โดยแบเรตนะครับก็จะบอกให้เธอเนี่ยใช้การ search ของ
I think so.
คีย์การ์ดใบนั้นนะครับเพื่อหาตำแหน่งของห้องทดลองครับหรือที่เรียกว่า
Give me a sec.
Research Area เนี่ยว่ามันอยู่ชั้น
Bingo.
ไหนครับและเราก็พบนะครับว่ามันอยู่ที่
Professor Hojo's lab.
ชั้นหกสิบห้าครับซึ่งเป็นห้องทดลองของโฮโจ
sixty-fifth floor looks like. Huh.
นั่นเอง ครับ
Guess we can only get to the fifty-ninth floor via the elevators or stairs.
แต่ว่าคีย์การ์ด เนี่ยทำให้เรานะครับไปได้แค่ชั้นห้าสิบเก้า เท่านั้นครับ
To access any level above that,
จาก limit ของคีย์การ์ดนะครับ โดยเรานะครับต้องไปที่
we need to check in at the Skyview Hall reception.
Reception ของ Skyview Hall ก่อนนะครับเพื่อไปเช็คกัน อีกทีครับ
What floor it is then?
แล้วตอนนี้นะครับเราก็ใช้คีย์การ์ดในการเปิดประตูเข้ามาได้แล้วนะครับ แล้วเราก็ไปที่ลิฟต์กันเลยครับ แล้วเมื่อเราขึ้นลิฟต์ไปนะครับ อยู่ดีๆครับ ลิฟต์ก็อยู่ที่ชั้น สิบ นะครับ แล้วเราก็ดันไปเจอทหารชินลานะครับ ที่ต้องการจะขึ้นลิฟต์พอดีครับ ทำให้เรานะครับต้องจัดการพวกมันก่อนครับ และจากนั้นนะครับเมื่อจัดการเสร็จแล้วครับ เราก็ไปต่อที่ลิฟต์กันอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อขึ้นไปที่ชั้น ห้าสิบเก้า นะครับ แต่ก็มาหยุดที่ชั้น ยี่สิบ ครับ แล้วก็เจอทหารอีกรอบหนึ่งครับ ก็ลุยกันต่ออีกรอบครับ
Could be trouble.
จากนั้นนะครับเราก็จะไปหยุดที่ชั้น สามสิบ ครับ แต่ทีนี้ไม่ใช่ทหารครับ เป็นคนทำงานปกตินะครับ และเมื่อขึ้นต่อไปครับ ก็ไปหยุดที่ชั้น สี่สิบ ครับ แล้วก็เป็นพนักงานนะครับที่เข้ามาครับ แต่ว่าทีนี้เราไม่ได้ตั้งท่าต่อสู้แล้วนะครับ ทำให้แอบเนียนไปได้อยู่ครับ จากนั้นนะครับพนักงานก็จะออกไปที่ชั้น สี่สิบห้า ครับ
Just get somewhere safe, okay?
และจากนั้นนะครับเราก็จะมุ่งหน้าไปสู่ชั้น ห้าสิบเก้า ครับ ตัดมาอีกมุมหนึ่งนะครับที่ห้องทดลองของชินลาครับ ดูเหมือนนะครับจะมีการทดลองนะครับทำ material อยู่นะครับ โดยสกาเรตนะครับจะเป็นคนมาดูการทดลองเองเลย
Seventy, eighty, ninety,
ครับซึ่ง
one hundred percent, one hundred ten.
เป็นการทดลองที่ลองใช้มาโคนะครับ
Mako supersaturation confirmed.
เพื่อบีบ ถ่ายให้ material เนี่ยมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นนะครับ
Engaging materia.
และระหว่างที่กำลังทำการทดลองเนี่ยกล้องวงจรปิดเนี่ยครับก็ถ่ายติดภาพคาวนะครับ แต่อยู่ดีๆกล้องตรงนั้นนะครับก็ถูกตัดภาพไปครับ และดูเหมือนจะมีใครบางคนนะครับกำลังช่วยอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับ
Now, show me something truly exquisite.
แต่การทดลอง material ครั้งนี้นะครับกลับล้มเหลวครับทำให้สกาเลตนะครับตัดสินใจเดินออกจากห้องทดลองเลยนะครับ
Contaminants registered.
We're leaving.
Materia growth accelerating, outpacing models. Registering crystallization within the reserve tanks. The reaction is out of control! We have to stop it quickly!
Clean up the mess, would you?
Ma'am.
ซึ่งตอนนี้ครับพวกเรานะครับจะมาอยู่ที่ชั้น ห้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็น Sky View Hall นั่นเอง
You must be here for a grand tour.
ครับ และทำการอัปเดตนะครับคีย์การ์ดเพื่อไปต่อที่
Visitors have access to floors sixty,
ชั้นหกสิบถึง หกสิบสาม นะครับ โดย reception นะครับจะบอกว่าชั้น
sixty-one, sixty-two,
หกสิบ
as well as floor sixty-three.
ถึงหกสิบสาม เนี่ยจะเป็นการติวเตอร์นะครับ
You may proceed in that order.
หรือว่าเป็นการทัวร์นะฮะทัวร์เกี่ยวกับ
By the exit of each floor, you will find a device that will allow you to update the keycard in your possession, thereby allowing you to access
บริษัทของชิระนั่นเอง ครับ ซึ่งระหว่างที่เรากำลังเดินไปชั้น หกสิบ นะครับ ภาพจะตัดไปที่ลาวี่ครับ ซึ่งตอนนี้ครับเขาดูยุ่งมากๆครับโดยตอนนี้นะครับเขาจะได้
Yes, every reactor, every pillar.
รับเอกสารครับ ซึ่งเป็นเอกสารเกี่ยวกับความเสียหายของ
Like I said,
การระเบิดเพจในเขต
a full inspection.
เจ็ด นะครับ
Sector seven requested.
โดยลาวี่นะครับไม่เห็นด้วยกับการกระทำครั้งนี้ครับ แต่อยู่ดีๆครับภาพก็ซูม
Sir,
ออกมาครับ
perhaps you should try and get some sleep.
ทำให้เรารู้นะครับว่าตอนนี้มีคน บางคนนะครับกำลังจ้อง
No, not yet.
ดูเรานะ
I need to finish preparing my draft of the reconstruction plan before tonight's board meeting.
ครับ แล้วก็ลาวี่อยู่นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ชั้น หกสิบ นะครับ ซึ่งเป็นการเริ่มต้นของ grand tour นะครับของชินระนั่นเองครับ โดยเป็นการเล่าเรื่องนะครับของชินระว่าในบริษัทชินระเนี่ยมีอะไรบ้างและใครทำตำแหน่งอะไรบ้างนะครับและที่นี่นะครับมันยังมีห้องพิพิธภัณฑ์นะครับของชินระด้วยครับซึ่งก็จะมีรูปปั้นนะครับของบุคคลสำคัญในองค์กรด้วยเช่นกันครับ
<sighs> Uh, welcome to Shinra headquarters. My
และเมื่อเรานะครับถัดจากห้องพิพิธภัณฑ์มาแล้วนะครับ
I hope you enjoyed learning about our division
ก็จะมี การแบบว่าถ่าย
and the wonderful ideas and solutions that are produced to benefit us all.
โปรเจคเตอร์ขึ้นมานะครับแล้วก็มีการอธิบายคร่าวๆนะครับว่าชินระ เนี่ยอยากทำให้ประชาชนนะครับมีคุณภาพชีวิต
Here at Shinra, we strive to ensure the safety of all residents around the
ที่ดีขึ้นครับโดยการใช้พลังนะครับมาโคนะครับเพื่อ เป็นการขับเคลื่อนนะครับในเมืองของมิกานั่นเองครับ
Midgar running day and night. The Mako which flows beneath our feet is a truly limitless resource. At Shinra, we have developed technologies to extract it and transform it into the fuel and electric.
และเมื่อผ่านการฉายภาพไปที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะไปสู่ห้อง theater ครับโดยห้อง theater นะครับก็จะฉายภาพโฮโลแกรมนะครับโดยเจ้าโฮโลแกรมเนี่ยมันก็เล่าว่าในสมัยก่อนนะครับมีกลุ่มคนนะครับที่เรียกตัวเองว่า Ancient นะครับซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีพลังนะครับในการสร้างครับโดยพวกเขานะครับได้ให้กำเนิดพลังที่เรียกว่ามาทีเรียขึ้นมานะครับแต่ว่าพวก Ancient เนี่ยก็ได้สูญหายไปนะครับโดยเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วนะครับมีอุกกาบาตนะครับเข้ามาชนที่โลกครับทำให้เผ่าพันธุ์นี้ได้สูญสลายหายไปนะครับ ซึ่งต่อมานะครับชินระเนี่ยบอกว่าตัวเองนะครับเป็นผู้นำพาพลังนี้กลับมาฟื้นฟูโลกครับเพื่อให้โลกนะครับมีศักยภาพที่ดีขึ้นนะครับและเป็นดินแดนแห่งคำสัญญานะครับตามคำที่เผ่า Ancient นะครับได้พูดไว้ครับ
In the distant past, our planet was home to a people we call the Ancients. Many millennia before we discovered Mako, these precursors were already pioneering its use. Somehow they learned of the great reservoir of energy pulsing beneath their feet. And once they had, the ancients developed the means to harness this bountiful energy and bend it to their will. The fruits of their labors have survived to this very day in the form of certain kinds of materia. Their scripture, too, has endured. We who are born of the planet, with her we speak, her flesh we shape. Unto her promised land shall we one day return. By her loving grace and providence, may we take our place in paradise. Alas, the ancients themselves are long gone. Two thousand years ago, a meteor brought an end to their civilization. But before their fiery end, did the ancients find their promised land? Even now, we have only to wonder.
Times have changed, and the Shinra Electric Power Company is committed to changing and evolving with them. Like the ancients, we have harnessed the power of Mako. Are they out there watching us, waiting for us to join them in some blessed corner of the world? A green and verdant land where boundless Mako energy will provide for our every need. Shinra is working for you to fulfill the hope of the ancients and lead us to that promised land. We shall not rest until our dream is realized.
That it?
และอยู่ดีๆครับภาพก็ตัดมาครับเป็นอุกกาบาตนะครับกำลังพุ่งชนโลกนะครับโดยเซฟิรอนนะครับก็ปรากฏตัวออกมาครับ
Sephiroth. Oh dear.
และจากนั้นนะครับภาพนะครับก็
Oh dear.
ตัดไปที่ชั้น
A man of my refined taste
หกสิบเก้า ครับ ดูเหมือนพาเมอร์นะ ครับหนึ่งในหุ้นส่วนของประธานชินระเนี่ยก็เห็นคนคนนั้นนะครับเดินผ่านมา
running out of budget. Short of proper equipment, this tea might as well be boiled pond water.
ครับซึ่งตัวผมนะ หลังจากที่ เห็นคำพูดของพาเม อร์เนี่ยผมรู้ได้เลยว่าเป็นเซฟิรอสอย่างแน่นอนครับแล้วเขาโผล่มาอยู่ในนี้ได้ยังไงฮะ
<laughs> No, it, it couldn't possibly have been.
Crazy ass thing made me want to puke. And not just because of the presentation, but the content too.
จากนั้นครับระหว่างที่พวกเรานะครับกำลังถกเถียงกันอยู่ครับมีชายคนหนึ่งนะครับปรากฏตัวขึ้นครับแล้วพร้อมกับตัดสัญญาณของห้อง simulator นะครับเขาคนนั้นก็คือฮาร์ดนั่นเองครับซึ่งคุณฮาร์ดเนี่ยขอให้กลุ่ม Avalanche นะครับตามไปพบกับมายอโดมิโนนะครับซึ่งเขานะครับอยากเจอพวกเรานะครับทำให้พวก
Greetings and welcome.
เรานะครับตัดสิน
My name is Hart, and it's a pleasure to meet you.
ใจที่จะไปชั้นที่ หกสิบสอง นะครับ
I've come to escort you to Mayor Domino per his request.
และเมื่อมาถึงแล้วนะครับห้องนี้นะครับมันดูเหมือนจะเป็นห้องสมุดครับแต่ว่าในห้องสมุดนี้ก็มีห้องลับด้วยเช่นกันครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับโดมิโนนะครับก็บอกว่าเนี่ย
I am the mayor of the great metropolis of Mako.
เขาอ่ะเป็นคนช่วยปลดสวิตช์นะครับ Security Lock นะ
I must say you three haven't exactly been discreet.
ครับในชั้นแรกสุดเลยครับและเป็นคนตัดภาพนะครับเจ้าพวกกล้องวงจรปิดนะครับของพวกเขาเพื่อช่วยนะครับในการหลบหนีเข้ามาข้างในครั้งนี้ครับเหตุผลนะครับนั่นเป็น
I wonder who's been cleaning up all your messes.
เพราะว่าเขานะครับชอบกลุ่ม Avalanche มากๆนะครับและมีแนวคิดเดียวกับกลุ่ม Avalanche แน่นอน ครับ
What the hell's going on?
Come on, think about it. You've been caught by security several times, walked in front of every other camera, and scared an accountant half to death. Do you hear the alarm? No? You're welcome. Hmm. I can only assume your cell wasn't looped in. I am Avalanche's man on the inside.
Say what?
Huh. Is it really that surprising to you? You've seen where they put me. The mayor of the greatest city in the whole wide world, tucked away in a secret broom closet in the damned archives. The nerve. Those stupid Shinra pricks thought I'd just shut up and accept their treatment. But they were wrong. Dead wrong.
Huh. Well, this ought to make things easier.
I can get you as far as the sixty-fourth floor.
ซึ่งโดมิโนนะครับ เขานะครับบอกว่าเขาอ่ะ สามารถส่งพวก
Hold up.
เรานะครับไปไ
You telling me that that's the best you can do?
ด้ที่ชั้นหกสิบ สี่ครับ
Let me see that key card of yours.
จากนั้นนะครับเขาก็ทำการอัปเดตคีย์การ์ดให้พวกเราครับเพื่อที่จะขึ้นไปถึงชั้นหกสิบสามครับโดยการที่จะขึ้นไปถึงชั้นหกสิบสี่ได้เนี่ยเขาต้องการให้เรานะครับไปที่ชั้นหกสิบสามครับมันจะมีศูนย์พักผ่อนอยู่กลางที่ชั้นหกสิบสามนะครับ
For a fellow Avalanche collaborator. Identify yourself and he'll give you a key card to the sixty-fourth.
ให้เรานะครับไป ตามหาผู้ที่ แบบ มีอุดมการณ์ของ Avalanche อยู่นะครับและรายงานตัวกับเขา
The countersign is,
คนนั้นครับ
the mayor is the best!
โดยเขา คนนั้นนะครับก็จะช่วยให้เรานะ ครับ
Midgar's mayor is nothing less.
สามารถ อัปเดตคีย์การ์ดไปชั้นที่หกสิบสี่ได้ ครับโดยโดมิโนนะ
Everyone says he's cooler than the rest.
ครับจะบอกว่าโค้ดในการหาชายคนนั้นน่ะเขาจะให้พูดว่ามาโยนะครับเป็นโค้ดลับนะครับจากนั้นเขาคนนั้นเนี่ยก็จะตอบกลับมาว่า the best นะครับแสดงว่า
Just say mayor to the guy, and if he goes, the best, with gusto, then you've found your man.
ถูกต้องแล้วนะครับ ใน การหาคนที่เป็นกลุ่มของ Avalanche ที่ ซ่อนตัวอยู่นั่นเองครับ และ นี่นะครับก็คือเรื่องราวนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปช่วยเอรินะครับก็คือการขึ้น
You got it?
ตึกชินละครั้งแรกเลยครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และ
If you think you got it now?
Subscribe นะครับที่ Channel greview T H ครับ
I've done everything I can for you.
และก็อย่าลืมกดไลค์และ Follow ที่เพจ Facebook greview ได้เช่นกันครับแล้ววันนี้ผมมิ้ง greview ก็ขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ